ข้อหนึ่งเราต้องเก็บขยะ ไม่งั้นมันจะสกปรก ข้อสองเราต้องทิ้งให้เป็นที่เป็นทางครับ
ขอบคุณครับ คนต่อไป
ข้อหนึ่งเราต้องเอาขวดไปขายให้หมด ข้อสองต้องเก็บของพลาสติกเผื่อมันได้ประโยชน์ ข้อสามเราต้องเก็บให้หมดไม่งั้นจะทำให้โลกร้อน
อืม ขอบคุณครับ อ่ะ ต่อมา
ข้อหนึ่งเราต้องแยกประเภทขยะ ส่วนหนึ่งเอาไปขาย ส่วนหนึ่งเอาไปเผา เราต้องทิ้งขยะให้ถูกที่ ต้องเก็บขยะ ไม่ทิ้งขยะมั่วซั่ว ต้องไปทิ้งที่ถังขยะ ถ้าพูดแล้วต้องทำจริง โตเราโตแล้วอย่าโกหก เอาความรู้ที่เรามีมาแยกประเภทขยะครับ
อืม เยี่ยมมาก อ่ะ คนอื่น มีใครอีกไหม
เอาหกข้อ
อ่ะ ของใคร
เอาของที่ทิ้งขยะได้ได้ครับ และถ้าเราสามารถถ้าเราหาขยะอะไรได้ เราก็สามารถคัดแยกครับ และบางส่วนก็สามารถเอาไปเผาหรือว่าเอาไปบริจาคให้กับโรงเรียนครับและและเราและเราก็วางแผนจะแยกขยะติดเชื้อหรือว่าขยะเปียกครับ เพื่อทำเพื่อรีไซเคิลเป็นประโยชน์หรือว่าอะไรครับ เออการถ้าเราทำอะไรหรือว่ากินอะไรแล้วมันเป็นขยะที่ทิ้งขยะแล้วทำให้เหม็นเราก็สามารถทำเป็นไอเดียในกลุ่มเราก็ได้ครับ และเราและเราก็สามารถดูแบบหรือว่ามีมีกำไรจากของครับ เป็นขวดแก้วหรือว่าเป็นขวดโซดาครับ และได้ต้นทุนที่มากครับ
อืม เยี่ยมมาก
เก็บขยะให้เรียบร้อย ข้อสองทิ้งใส่ถังขยะให้เรียบร้อย
อืม ขอบคุณครับ
ต้องคัดแยกขยะ เช่น ขยะที่รีไซเคิล ขยะเปียก ขยะอันตราย และขยะทั่วไป เพื่อทำให้ไม่เกิดภาวะโลกร้อน หรือมลพิษ หรืออากาศที่ไม่ดีต่อโลกเราค่ะ
อืม ขอบคุณครับ
เอาขวดไปขาย สอง เอากระดาษไปเผา สาม แยกขยะ สี่ เอาขยะไปทิ้ง
อืม ขอบคุณครับ
ขวดไปขาย ข้อสองต้อง แยกกับกล่องกับขวด
เชิญ
ข้อสามเอากระดาษไปเผาทิ้งค่ะ ข้อสี่นำขวดกับกล่องไปเผาค่ะ
ขอบคุณครับ
ขวดแก้ว แก้ว ข้อสอง ถุงอยู่กับถุง ข้อสาม กล่อง อยู่กับกล่อง ข้อสี่ แก้วอยู่กับแก้ว
อืม ครบแล้วยังครับ อ่า ขอบคุณครับ เยี่ยม
แยกขยะและเอาไปทิ้ง แยกให้ถูกต้อง เก็บขยะเอาไปทำปุ๋ย
อืม ขอบคุณครับ เชิญ
ทำให้ ขยะเยอะ ก็ ไม่ ต่อสุขภาพ ทำให้ ขยะเยอะ ไม่ ทำให้ ขยะเยอะเกินไป ว่าจะ ขยะเยอะ ก็ไม่ดี ข้อ สาม จะ เก็บขยะ ขวดให้ ดี ไม่ทำให้ ขวดเยอะ ทำให้ สะอาด จะ เก็บ ขวด น้ำ เยอะ ข้อสี่ ต้อง แยกขยะให้ดี ไม่ทำให้ขยะเยอะ ต้องทำให้ขยะ ไม่เยอะ ข้อห้า แยกขยะให้ดี ไม่ทำให้ขยะเยอะเกินไป ข้อหก ไม่ทำ หลอดมาก เพราะ ว่า จะ ทำให้โลกร้อนค่ะ
อ่า เยี่ยมมาก ขอบคุณครับ
หนึ่ง จะ เก็บขยะทุก วัน ข้อสอง จะคัดแยกขยะที่ใช้ได้ กับไม่ได้ จะ ครับ แยกขยะที่อันตรายกับไม่อันตราย ข้อสี่ จะให้คนอื่นๆมาช่วยเก็บขยะ ข้อห้า จะนำขวดพลาสติกไป ปิดเป็นของใช้ เช่นทำเป็นแก้ว ทำ
อืม ขอบคุณครับ
แยกขวดเพื่อนำไปขาย ใช้แทนแก้วได้ นำถุงกาง เป็นหมวกได้ ใช้ถุงผ้า แทนถุง พลาสติกได้
อืม เยี่ยมมาก ขอบคุณครับ
ขยะให้หมด แยกขยะ เช่น ขวด และถุง ต้องแยกใส่รถแล้วเอาไปทิ้ง หรือว่าไม่ทิ้งก็เอาไป เอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้ ข้อที่สอง ต้องเอาขยะไป รีไซเคิล เช่นขวด แล้วก็แก้ว หรือว่าใช้ขวดไป ทำเป็นแก้วก็ได้
อืม
หรือว่าใช้แก้วทำเป็นที่ ใส่ของใช้ก็ได้ เช่น กระปุก ใส่ดินสอหรือกระปุกเหลา ดินสอ แล้วก็ยางลบ หรือว่า จะเอาไปทำอะไรก็ได้ที่มันทำ เผาแล้วมันจะโลกร้อนมาก ถ้าเกิดอยากอยู่โลกร้อน หรือว่าอยากอยู่โลกเย็น โลกเย็นจะไม่ต้องเผาครับ
อืม ยอดเยี่ยมมาก